3 2อันนี้ทานอะไรอยู่คะ
กระดูกหมูอ่อนตุ๋นต้มแซ่บ
สมุนไพรด้วยเนาะ
สมุนไพรด้วยอร่อยหอมอร่อยมากเลยอะค่ะ
เลิศหรูอลังการงานสร้าง
เลิศหรูอลังการเลยค่ะซิเลย
ไฟลุกพุบพับพุบพับ
ไฟลุกท่วมไฟลุกภูเขาทองเลย
ตักใส่ถ้วยเลยมีไหม
ได้ โอ้ค่ะแต่ช่วงนี้นะช่วงอากาศ
นี่
เย็นๆอย่างนี้นะได้อะ ร้อนๆซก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 โอ้โห
ครับ ร้อนค่อยๆเป่า
กลิ่นมันหอมแค่กลิ่นก็ยังชื่นใจแล้วนะคะ
กลิ่นหอม
ค่ะกระดูกหมูตุ๋นต้มแซ่บ
<laughs> เป็นไงฮะ
คุณผู้ชม
ครับ
สุดจะพรรณนา
ไม่
มันหอมแล้วรสมันก็กลมกล่อม เปรี้ยวเค็ม แล้วหวานด้วยการตุ๋นเครื่องยาจีนนะคะ
เขาตีพริกใส่ลงไปอีกทีได้ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ตัวจริงเขา โอเคนะคุณแม่นะ มาทานได้นะครับที่ร้านอาหารของเรานะครับแซบแซบมหานครถนนเจ้าคุณทหารบายภุชงค์นะฮะมีอยู่สาขาเดียวนะฮะต้องถนนเจ้าคุณทหารแล้วเวลา search หาต้อง search แซบแซบนะครับแซบคำเดียวผิดร้านนะฮะต้องแซบแซบจะได้ไม่หลงไปที่อื่นนะฮะแซบแซบมหานครถนนเจ้าคุณทหารบายภุชงค์เจอกันแน่ครับกับอาหารในราคาพิเศษสุดๆนะครับอร่อยสะอาดนะครับกว้างใหญ่มากเลยนะครับสำหรับร้านเรานะครับ